คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเจาะลึกในเมนู ของ ที่ชื่อว่า Sector and Flow นะครับบนหน้าจอผมเลย นะเราก็คลิกไปที่เมนู Sector and Flow ครับ <coughs> ปุ๊บ จะเห็นว่าในเมนู Sector and Flow เนี่ยจะมีหลายแท็บเลยทีเดียวนะแท็บที่เราจะมา ดูกันในคลิปนี้ก็คือแท็บที่ชื่อว่า Sector แท็บนี้เลยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะมาเล่าโครงสร้างให้ฟังว่าในแท็บ Sector เนี้ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะฮะมาดูกันเลยนะ บนหน้าจอของผมนะครับ เดี๋ยวผม เขียนหน้าจอให้ดูจะได้เห็นกันชัดขึ้นนะครับ ในแท็บนี้นะคะเราทำแบบนี้นะ กดที่ Sector นะครับ Flow แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า Sector ตรงนี้ ปึ๊บ นะ ในแท็บ Sector นี้เนี่ยจะมีองค์ประกอบไปด้วยเป็นคอลัมน์แล้วกัน นะฮะ อยู่ประมาณ เท่าไหร่5คอลัมน์ คอลัมน์แรกก็คือ เป็นคอลัมน์ที่เป็น Market Cap นะฮะ ก็คือเรียงตาม Market Cap นั่นเอง ซึ่ง default โปรแกรมมันจะกดไว้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะเรียงตาม Market Cap ซึ่งอันแรกเลยมันก็บอกชื่อ sector ต่างๆนะ ก็ใหญ่สุดก็คือเป็น Energy ตรงนี้นะ รองลงมาก็เป็น Commerce เป็นกลุ่มแบงก์เป็นกลุ่ม ICT ทำนองนี้แล้วกัน นะ ส่วนคอลัมน์ถัดมานิดนึงนะก็คือก้อนนี้ ที่ผมกำลังสี่เหลี่ยมอยู่เนี่ย robot เขาจะไปทำการเขาเรียกว่า เช็คมาให้นะฮะว่าในวันนั้นนะว่าในวันนั้นเนี่ย มีหุ้นตัวไหนบ้าง 4 อันดับแรกที่ มูลค่าซื้อขาย volume ซื้อขายเยอะที่สุดในวันนั้นแบบ real time เพราะฉะนั้นถ้าคุณกดแค่แท็บ sector มาปั๊บคุณเห็นชื่อ sector ปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าไอ้หุ้น 4 ตัวเนี้ย นี่คือ volume เยอะสุดณวินาทีนั้นในวันนั้นนะครับผม ถัดมานะฮะแท็บนี้คอลัมน์นี้ก็คือราคาของดัชนี sector นั้นๆนะคุณสามารถที่จะกดตรงนี้ เพื่อที่จะซอสได้นะ เรียงราคามากสุดไปน้อยสุด แต่ส่วนใหญ่คงไม่ค่อยมีใครเรียงหรอก ส่วนใหญ่ที่สำคัญจริงๆ มันต้องมาเรียงตรงนี้ เรียงเปอร์เซ็นต์ change ของ sector นี่เลย ปกติบางทีตอนเช้าๆ เวลาผมเริ่มใช้งาน ผมตลาดเปิดมาไม่กี่นาที ผมก็มักจะเช็คดูแล้วว่า เฮ้ย เนี่ยมากดตรงเนี้ยเพื่อเช็คเปอร์เซ็นต์ change ว่า เฮ้ย sector ไหน มันวิ่ง ดัชนีวันนี้ เริ่มมีเปอร์เซ็นต์ change เพิ่มขึ้น มากกว่าเมื่อวานนะ แต่อันสุดท้ายอันที่ขาดไม่ได้เลยและตั้งใจทำมาเลยคือชาร์ต ก็คือเป็นกราฟเลยนะเห็นไหม เป็นกราฟเลยของ sector นั้นๆนะ Energy อย่างเงี้ย Inert เนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นเทรดเดอร์ก็สามารถที่จะ ดูกราฟได้เลยนะลองจินตนาการดูนะว่าคุณใช้โปรแกรมนี้บ่อยๆเนี่ยคุณก็จะเห็นเลยว่าโอเคอะหุ้นตัวนั้นไม่ใช่หุ้นสิ sector นั้นหน้าตากราฟเป็นยังไงนะ sector นั้นหน้าตากราฟเป็นยังไงนะก็สามารถ compare ได้ง่ายนะ compare ได้ง่าย ซึ่งในการ compare กราฟเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มฝึกการวิเคราะห์ในเชิง rotation ของเงินนะเช่นบางที sector นี้ราคาขึ้น แต่ sector นี้ราคาลง เห็นไหม sector นี้มีการเด้งขึ้นมา แต่ sector นี้ยังลงอยู่ทำนองนี้ก็จะฝึกการใช้ rotation ของเงิน คราวนี้มาดูกันเพิ่มเติมนิดนึง ในแง่ของกราฟเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ลึกซึ้งนะฮะ ใช้ได้จริง เห็นกราฟเล็กๆแบบนี้เนี่ย คุณสามารถกดปุ่มนี้ เพื่อไปเปิดกราฟภาพปากกราฟใหญ่เลยของ sector นั้นๆ หรือคุณจะกดปุ่ม zoom in zoom out หรือเปลี่ยน time frame โดยกดปุ่มตรงนี้ เปลี่ยน time frame ใช้ได้จริงนะครับผม เห็นกราฟเล็กๆแบบนี้ใช้ได้จริงเลย ส่วนถ้าเราจะเลื่อนนะจะมี scroll bar อยู่ตรงนี้นะโปรแกรมนี้มีข้อจำกัดนะฮะคุณไม่สามารถจิ้มเมาส์คลิกซ้ายค้างไว้แล้วลากไม่ได้ ถ้าคุณอยากจะเลื่อนดู sector อื่นๆ คุณกดที่ด้านล่างตรงนี้นะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ก็เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นโครงสร้างของ sector ขณะเดียวกันคุณยังสามารถกดชื่อ sector เลย เอาเมาส์ไปกดที่ชื่อ sector ต่างๆ ตรงนี้ โปรแกรมมันจะไปดึงหุ้นใน sector นั้นทั้งหมดมา list ให้คุณดู เพราะบางทีคุณอาจจะเห็นหุ้น 4 ตัวนี้เริ่มลงหนัก หรือหุ้น 4 ตัวนี้เริ่มขึ้นหนัก คุณจะไปดูว่ามีหุ้นตัวไหนอีกใน sector นั้นก็แค่คลิกที่ชื่อนะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูตัวโปรแกรมกันว่าเป็นยังไงนะโอเค ในตัวโปรแกรมก็แบบนี้เลย ถ้าผมอยากจะดูชื่อหุ้นใน sector นั้นๆ ผมเอาเมาส์ไปจิ้มที่ชื่อ sector กดคลิกซ้ายครั้งเดียว เขาก็จะพาไปดูว่าหุ้นใน sector นั้น มีหุ้นอะไรบ้างอย่างไรนะโอเค หรือผมจะดูเรียง percent change เอาเมาส์มาจิ้มที่ percent change ตรงนี้ เพื่อจะดูว่า sector ไหนวันนั้น hot ที่สุดเห็นไหมฮะเขาก็จะมีโชว์บอก percent change เป็น sector อะไรนะส่วนกราฟด้านขวามือนี้นะฮะอยากจะเปิดกราฟใหญ่สมมติผมเรียง market cap ใหม่นะอยากจะเกิดกดเปิดกราฟอันใหญ่ก็เอาเมาส์จิ้มที่คำว่าชาตรงนี้ กดทีเดียวครับปุ๊บก็วิ่งไปที่กราฟใหญ่ของ sector นั้น อยากจะปิดกราฟใหญ่ก็กดกากบาทอันเล็กๆนะไม่ใช่อันใหญ่นี่นะอันเล็กๆตรงนี้ เพื่อปิดกราฟนะมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้ดู อยากจะ zoom in กราฟ เห็นกราฟเล็กๆแบบนี้อยากจะ zoom in ก็กด zoom in นะใช้งานได้จริง zoom out นะเปลี่ยน time frame กดรูปนาฬิกาตรงนี้ เพื่อเปลี่ยน time frame ไปดู time frame 30 นาที Zoom in เข้าไปใช้งานได้จริงนะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ sector นะอยากจะเลื่อนไปนะก็กดเลื่อนตรงนี้ เอาเมาส์มาจิ้มที่scroll bar ข้างล่างนี้ เลื่อนไปดูนะก็มีหมดนะฮะมีทั้ง sector ใน SET และ MAI นะหลายท่านอาจจะไม่รู้นะ ว่าหุ้นในประเทศไทยเราดัชนีเซ็ตมีทั้งหมด 28 sector MAI มีทั้งหมด 8 sector รวมกันทั้งหมดเป็น 36 sector นะเพราะนั้นเครื่องมือนี้ในหน้าจอนี้คุณกดทีเดียวนะครับ คุณก็จะได้ข้อมูล sector ไปเลยนะครับผม คลิปนี้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ